พาลูกพาหลาน นั่งประจำที่ อยู่ในความสงบ ศรัทธาญาติโยมทางไกล ได้ ส่งอาหารวันนี้มีสอง <laughs> มีสองเจ้าภาพ <coughs> คุณพระไทยวีระวิทยาเชษฐ์ ทำบุญคล้ายวันเกิดวันนี้ คุณสุชัญญยา อัฏฐากร คุณหยกโตโยต้าโคราชกันนี้ขาประจำ <laughs> ทำบุญส่งอาหาร ถวายพระสงฆ์ วันนี้เป็นวันอังคารที่หก มกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า วันนี้เป็นวันแรมสามค่ำเดือนสองปีมะเมีย พระ ในวัดป่านาคำน้อยของเราห้าสิบสี่รูป ขณะนี้และก็ลงฉัน สี่สิบเอ็ด งดฉัน สิบสาม และก็ลงทานแสดงความจำนง ที่จะมาตั้งโรงทานเลี้ยงแขก คน วันวันเสาร์ที่เจ็ด กุมภาพันธ์หกเก้า ที่จะเป็นวันยกฉัตร ยอดเจดีย์ของ ของหลวงปู่มั่นนะศรัทธาญาติโยม มีโรงทานแสดงความจำนงมาแล้วเก้าสิบ ห้าสิบเก้าโรงทาน ที่ คณะกรรมการเขียนมาให้หลวงพ่ออ่านเลยนะ วันนี้ ตอนบิณฑบาตตอนเช้า เห็นครูบาอาจารย์ ในเขตสพท เขตสี่อุดรมีท่านผอ.ได้มาคงจะมาตรวจ ราชการมาตรวจงานในท้องถิ่นอำเภอนายูงกับมั่งวันนี้นะ ทุกครั้งที่เคยมาใส่บาตร พา พาคณะมาใส่บาตรก็โดยมากจะมาตรวจราชการ มาทำงานในท้องถิ่น มาอบรมมาประชุมในท้องถิ่นเขตอำเภอนายูง วันนี้ก็เห็น ครูบาอาจารย์ มาใส่บาตรโอ้แถวยาวเหยียด เห็นครูบาอาจารย์ ทางฝ่ายบ้านเมือง ฝ่ายครูบาอาจารย์ สอนเด็กนักเรียนตั้งแต่ เบื้องต้น หลวงพ่อว่าการ ศึกษาเนี่ยเป็นหัวใจของ ของประเทศ ของประเทศและของโลก ถ้าโลกไม่ได้รับการศึกษาที่ดี โง่โลกก็เง่าโง่เง่าเต่าตุน จะเป็นยังไง แต่ว่าการศึกษาเนี่ยก็ มีหลายแนวแล้วกันนะมีมี มีหลายระบบมีหลายอย่าง แต่หลวงพ่อว่าเนี่ย แต่ว่าอาจจะเป็นนักเรียน นักเรียนตัวเล็กนะอาจจะตัวต่ำเกินไป แต่นักเรียนมัธยมนะหลวงพ่อว่านะ นักในความรู้สึกหลวงพ่อนะน่าจะสอนทาง ไม่ใช่ไม่จะสอนทางทฤษฎีอย่างเดียว อาจจะน่าจะสอนในภาคภาคปฏิบัติด้วย บางครั้งนะ บางครั้งคือภาคปฏิบัติ ควรจะปฏิบัติยังไง ปลูกต้นไม้ยังไงวิธีการปลูก ขุดหลุมยังไง ใส่ปุ๋ยยังไง ดูแลยังไง อันนี้คล้ายๆกับสอนสอนพื้นฐาน จากนั้นก็วิธีการก่อสร้าง เทปูนยังไงผสมปูนยังไงมัดเหล็กยังไง ขั้นมัธยมหลวงพ่อว่าน่าน่าน่าจะสอนอีกเหมือนกันนะนะ เป็นว่าเป็นวิชาขั้นพื้นฐาน ถึงอย่างไรก็ให้เขาได้เห็นไว้ว่า สมัยเป็นเด็กนักเรียนครูสอนอย่างนี้นะ แต่ก็ไม่ได้สอนจริงจังอะไรแต่ว่าสอนให้ให้รู้นะ แต่ว่าเด็กเด็กของเรา เด็กปหนึ่งปสองปสามปสี่เนี่ยอาจจะเล็กเกินไป อาจจะให้ความรู้อีกส่วนหนึ่ง แต่ทางทางทางภาคปฏิบัตินะพ่อว่านะ สำหรับกรรมฐานเนี่ยอย่างหลวงพ่อเนี่ยศรัทธาญาติโยมนะ หลวงพ่อแนะแนวแนะนำวิธีการปฏิบัติ กิจวัตรข้อวัดก็มีแล้วล่ะในพื้นฐานเป็นเบื้องต้น แต่หลวงพ่อก็ยังคิดว่าจะให้ความ รอบคอบความรู้ความฉลาดกับลูกศิษย์ลูกหาอย่างไร หลวงพ่อก็นะ เมื่อวานวันก่อนหลวงพ่อวันนี้นะหลวงพ่อออกธุดงค์ เที่ยวธุดงค์ในป่า การที่ออกธุดงค์ในป่าตามแนวแถวของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่หลวงพ่อได้ศึกษามา และก็ท่านเป็นผู้แนะแนวแนะนำมา ท่านปฏิบัติตนอย่างไร ไม่ใช่ว่าท่านตะพายบาตรแล้วก็เดินในถนนหนทาง อันนั้นก็อาจจะเป็นธุดงค์อีกแนวหนึ่ง แต่เป็นแนวธุดงค์ของครูบาอาจารย์ สายปฏิบัติสายหลวงปู่มั่น พอไปเห็น จากนั้นก็เดินเข้าไปในป่าดงพงไพรไปตามหมู่บ้านไปเจอบ้านนะ พอถึงบ้านก็เอาชาวบ้านเขามาทำเป็นตะแคร่ ไม้ไผ่ ไม่มีฝาหรอก ใช้กด มุ้งมุ้งน่ะเป็นฝา กดแขวนลงมากันมะลงกันแมลงกันยุง แล้วก็มีเสื่อปูผืนหนึ่งมีหมอน เผลอเผลอชาวบ้านไม่มีหมอนให้อีกต่างหาก เอาผ้าไตรผ้าคลองสามผืนเป็นหมอน หนุนหัว มีบาตร จากนั้นก็ไปบิณฑบาตกับชาวบ้านก็สุดแท้แต่ชาวบ้านเขาจะใส่อะไร มีแต่บางทีก็มีแต่ข้าวเหนียว มีเอามีอะไรก็ฉันตามนั่นแหละพอเราออกธุดงค์ฮะ นี่แหละอันนี้คล้ายๆกับออกไปกับเป็นการฝึก ไปเป็นการฝึกหัดดัดนิสัย ของตัวเองไปอยู่ในป่า กลัวไหม <laughs> คนเราไม่กลัวมันไม่มีหรอกมันต้องกลัว มันในป่าเนาะมันมี สัตว์สาราสิงมากมายหลายๆอย่างพวกงูพวกอะไร กันอยู่ในป่า แต่ก็พยายามเอาตัวรอดยังไงเราต้องดูต้องแล นี่แหละทางด้านจิตใจเราก็อยู่กับบริกรรมกรรมฐาน ไม่ให้หนีออกจาก สติสติอยู่กับตัวเองอยู่ตลอด <laughs> พุทโธพุทโธตลอดนะนี่แหละ อันนี้ก็คือการวิธีการ แนะแนวแนะนำสอนหลวงพ่อเลยบนหวานมังกรก็เลย ทำเป็น <laughs> เป็นตัวอย่างให้เห็นนะ ทำเป็นตะแคร่ขึ้นมา ออกธุดงค์อย่างนี้นะพาลูกพาหลานนะ ไปดูนะ เวลาออกธุดงค์แต่ว่าตามไม่จริงทุกวันนี้มันก็ออกยากนะลูกหลานนะว่า เพราะมันเป็นป่าป่าสงวนป่าอนุรักษ์ป่าอะไรต้องไม่อะไร เราไปอยู่ในป่าไม่ได้เราทุกวันเนี่ย พอบ้านเมือง มันเข้มเข้มงวดกวดขันเข้ามาแล้วไม่เหมือนแต่ก่อนเนี่ยแต่ก่อนเราไปอยู่ที่ใดก็ ก็ได้มันเป็นไม่มีพวกคนมันน้อย ไปอยู่ในป่าดงพงไพ่ที่ไหนไปหลบไปซ่อนไปภาวนาที่ไหนก็ได้ ลุกขโมเทเสนาสนังนิสายปปัชชาตถเตยวชีวัง อุตสาโหกรณีโยอติเลกลาโภ <laughs> เมื่อเจ้าบวชเข้ามาแล้วต้องเจ้าจงไปแสวงหาอยู่ในป่านะลุกขมูลเสนาสนัง ไปอยู่ในป่าหาปีกวิเวกไปหามุมสงบ ในการบำเพ็ญ ศีลสมาธิปัญญาของเจ้านะ อันนี้เป็นหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านะศรัทธาญาติโยมลูกหลานนะ อันนี้ก็เนี่ยนะ หลวงพ่อว่า ทฤษฎีแล้วก็ต้องคงมีภาคปฏิบัตินะ ปริยัติ ปริยัติปฏิบัติปฏิเวท ในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าปริยัติ คือการศึกษาเรียน เรียนให้รู้ รู้จักแนวทางซะก่อนว่าการศึกษาในการเรียนยังไง มิแต่เรียนอย่างเดียวโดยจะไม่มีภาคปฏิบัติไม่ได้ ปริยัตินะ คือเรียนปฏิบัติ คือลงมือปฏิบัติ ที่ได้ศึกษามาแล้วนะ ปฏิบัติลงมือปฏิบัติ ในเมื่อปฏิบัติแล้ว ผลแห่งการปฏิบัติเป็นผลออกมาเรียกว่าปฏิเวท ปฏิเวทธรรมปฏิเวทผลแห่งการปฏิบัติ ถ้าจะเปรียบเทียบให้ให้เห็นเป็นรูปธรรมก็คือ ปริยัติ ก็คือการศึกษา อย่างสมมติว่าสมมติว่าเป็นหมอเอาเถอะนะ เอาเป็นหมอ จะเรียนเป็นหมอเนี่ยปริยัติเนี่ยคือเรียนเรียนวิชาตั้งแต่เริ่มต้นนะจากนั้นก็เรียนวิชาหมอ พอจบวิชาหมอหรือว่าปริยัติจบแล้วใช่ไหม แล้วก็ลงมือปฏิบัติ รักษาคนไข้อะไรใช่ไหม ผ่าตรงผ่าตัดรักษาคนไข้ มีมากมายหลายอย่างหมอฟงหมอฟัน หมอผิวหนังก็ว่ากันไปคือรักษา อันนี้แปลว่าลงมือปฏิบัติ ดูแลรักษาคนไข้อันนี้เรียกว่าปฏิบัติ ปฏิเวท ปฏิเวทผลแห่งการปฏิบัติ ในเมื่อ รักษาคนไข้คนไข้ก็ให้รางวัลใช่ไหม ให้รางวัลกับหมอ พอรักษาแล้วก็ต้อง ได้รับรางวัลรับเงินตอบแทน ในการรักษา ของหมอเขาก็ให้เงินกับหมอ อันนี้คือปฏิเวท คือปฏิเวทคือได้รับผล จากการปฏิบัติของตนเอง นี่แหละหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าก็ลักษณะอย่างนั้นแหละปริยัติคือ บวชเข้ามาแล้วก็ต้องศึกษาให้เข้าใจ ในหลักธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าท่านสอนยังไงมีจุดประสงค์อะไร เรื่องศีลเป็นยังไงสมาธิเป็นยังไงปัญญาเป็นยังไง ปัญญาทำจิตใจให้หลุดพ้นจากอาสวะกิเลสคืออะไร เรียกว่า ปริยัติ ในเมื่อเรียนรู้ปริยัติแล้วก็ลงมือปฏิบัติเข้าไปอยู่ในป่าดงพงไพรอย่างที่ว่านะ <laughs> ไปอีกตัวออกไปหาความสงบ ไปบำเพ็ญนะ นั่งสมาธิยังไง กำหนดจิตใจยังไง ในเมื่อเมื่อจิตใจเข้าสู่ความสงบมีสมาธิ สมถะและวิปัสสนาจากนั้นจิตใจก็หลุดพ้นจากอาสวะกิเลส อันนั้นก็คือปฏิเวทธรรมคือได้รับผลแห่งการปฏิบัติ อันนี้แหละหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ท่าน แนะแนวแนะนำ ศรัทธาญาติโยมลูกหลานทุกๆท่านนะ และก็พร้อมกันกันในวัน หลวงพ่อเองประกาศแล้วประกาศอีกบอกแล้วบอกก็คือเนี่ยนะงานของพวกเรา วันที่เจ็ดวันเสาร์ที่เจ็ดกุมภาพันธ์หกเก้า จะเป็นการยกฉัตรยกยก ยกยอดฉัตรเจดีย์ อันนี้ก็ขอประกาศทั้งใกล้ทั้งไกลศรัทธาญาติโยม มาร่วมกันยกยอดฉัตรนะลูกหลานเนอะ เพราะยกฉัตรเจดีย์ของหลวงปู่มั่นมีครั้งเดียวเท่านั้นแหละไม่มีหลายครั้ง แต่ประกาศออกไปแล้วตั้งแต่วันที่สอง วันที่สองธันวานะลูกหลาน วันที่เจ็ดธันวา วันอาทิตย์ที่เจ็ดธันวาหกแปดนะ พอประกาศออกไปแล้วก็เนี่ยศรัทธาญาติโยมเขาก็ประกาศหลวงพ่อประกาศเออวันที่เจ็ด วันเสาร์ที่วันวันเสาร์ที่เจ็ดกุมภาหกเก้านะลูกหลานนะจะมีการยกฉัตรสูงสุด เเพราะว่าวันที่เจ็ดธันวาหกแปดนะ ยกท่อนที่หนึ่ง สูงประมาณสิบเมตร เหลืองอลามอย่างพวกเราไปเห็นนั่นนะไปก็ไปเห็นนั่นยกท่อนที่หนึ่ง พอท่อนที่สองเนี่ยจะยกขึ้นไปอีกแปลว่าสูงสุด ทำไมไม่ยกพร้อมกันยกพร้อมกันไม่ได้ครับ ทางวิศวกรรมเขาบอกว่ายกท่อนที่หนึ่งขึ้นไปก็ต้องไปล็อกซะก่อนไปเทปูนซะก่อนหุ้มซะก่อนเพื่อความแข็งแรงซะก่อน จึงจะยกท่อนที่สองขึ้นไป ต่อขึ้นไปได้ ก็เลยมียกสองครั้งนะ ยกครั้งหนึ่งก็คือ วันที่เจ็ดธันวาอย่างที่พวกเราเห็นกันนั่นแหละ และก็วันที่เจ็ดกุมภา หกเก้าเนี่ยเป็นยกยกสูงสุดนะ แล้วก็พร้อมกันอีกทีนี้ พอประกาศไปแล้วก็ศรัทธาญาติโยมทางใกล้ทางไกลก็ตีตั๋วเครื่องบิน <laughs> ตีตั๋วรถทัวร์จอง ลงลงโรงแรมแถบนี้ อำเภอสังคม น้ำสูงบ้านผือแถวนี้เต็มไปหมดอ่ะ ผู้ที่จะมายกยอดยอดฉัตรเหมือนกับคราวที่แล้วนะคราวที่แล้วก็เต็มเหมือนกันนะลูกหลานนะ คราวนี้ก็พอประกาศให้ก็เต็มอีกเหมือนกัน ทีนี้ก็พอประกาศไปแล้ว เมื่อไม่นานมาเนี่ยทางรัฐบาลก็บอกว่า วันที่แปดเนี่ย <laughs> เราจะยกวันที่เจ็ดใช่ไหมล่ะ วันที่แปดเลือกผู้แทนราษฎรโอ้ พอหลวงพ่อได้ยินเอา เอาอย่างไงทีนี้ ผู้ที่จะมาทางไกล เราจะยกเลิกไหม ก็เลยปรึกษากันทีนี้หลายฝ่าย ก็เลยผู้ที่ จองตั๋วเครื่องบินราคาถูกนะ ให้จองล่วงหน้าเนี่ย <laughs> แปลว่า เครื่องบินเขาก็ยึดไปหมดเลยท่านเนี่ย เพราะเหตุไรเพราะ จองจองตัวไปแล้วนะแปลว่าจ่ายเงินทิ้งไปเลยล่ะ หลวงพ่อมาพิจารณาดูแล้วอืม ถ้าเป็นไปได้ก็น่าจะคงคงไว้อย่างเก่านะ ก็เลยมาปรึกษากัน ปรึกษาปรารภกันกันเลย เรียนไปทางไปทางท่านผู้ว่าเหมือนกันนะนะ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดร ถ้าหากว่า เราจะเอาวันที่เจ็ดเนี่ย เลือกผู้แทนวันที่แปดเนี่ย เป็นยังไงท่านบอกมันน่าจะเกี่ยวกันนะท่านเพราะว่า มันคนละส่วนกันนะ ก็วันที่แปดก็เป็นวันเลือก ลงหย่อนบัตร ก็วันที่เจ็ดเราก็ทำเสร็จตั้งแต่ก่อนเที่ยงนั่นแล้วนะ แต่นี้ก็ก็มีศรัทธาญาติโยม บางกลุ่มบางท่านก็บอกว่าเออ อยากจะให้ท่านอาจารย์ เรียนไปหาท่านผู้ว่า <laughs> ไปว่าราชการจังหวัด อุดร ว่าการไปรับหีบ ไปรับหีบ บัตรผู้แทนราษฎรนะตามที่จริงเขาประกาศให้ไปรับตอนเช้านะ ถ้าหากว่าอำเภอน้ำโสมนายูง บ้านผือเนี่ย ที่ตำรวจ ที่เจ้าเอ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 าหน้าที่ตำรวจมาดูแล มาช่วยงานจุดนี้นะ ขอให้ท่านผู้ว่ามี คำสั่งให้ไปรับตอนบ่ายได้ไหม หลวงพ่อก็อืม <laughs> เออเดี๋ยวเดี๋ยวจะเรียนท่านผู้ว่าดู อาจจะเป็นคำสั่งของท่านเออเอาสามอำเภอ มีความจำเป็น ให้ให้มารับตอนบ่าย มารับบ่ายสองโมง มารับหีบ หย่อนบัตร ผู้แทน ก็ถ้าเป็นไปได้อย่างนั้นก็จะดีเหมือนกันนะนะถ้าว่า เพราะคือกฎหมายก็คือกฎหมายมารับตอนเช้าก็คือตอนเช้าใช่ไหมล่ะ <laughs> แต่ว่ามีความจำเป็นอย่างนี้นะ ขอยืดหยุ่นได้ไหม ถ้าไปรับก็อย่างเก่านั่นนะก็เปิดหีบอย่างเก่าดูอย่างเก่านะ เพียงแต่ไปรับตอนบ่ายเท่าเอง อันนี้ก็หลวงพ่อเองก็ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้คณะกรรมการ <coughs> เรียนถามท่านผู้ว่าดู ท่านจะ ท่านมีจะมีความเห็นว่ายังไง เพราะว่าเราอยู่ในกฎหมายได้ลูกหลานศรัทธาญาติโยมนะ อยู่ในกฎหมาย กฎกฎกติกา มันก็ต้องทำให้ถูกกฎกติกาของ กฎหมาย แต่บางสิ่งบางอย่างมาก่อนมีการยืดหยุ่นไหม ถ้ากฎหมายบางทีก็เปี้ยเกินไปมันก็ยังไง ถ้ามีความจำเป็นก็ต้องยืดหยุ่นยืดยืดหยุ่นตามด้วยหลักเหตุผลแต่ก็ไม่เสียหาย ถ้าไม่เสียหายในเรื่องนั้น มันก็ต้องยืดหยุ่น เว้นเสียแต่มันจะเสียหายเสียหายมันก็ต้องไปตามกฎกติกา อันนี้เป็นความเห็นของหลวงปู่หลวงตานะลูกหลาน อันนี้ก็คือ ฉลองเฉลิม ยกฉัตรเจดีย์ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ แต่ว่างานก็ไปได้เรื่อยๆอยู่ไม่มีปัญหาก็ไม่มีอุปสรรคอะไร วันนี้นะตั้งแต่วันนี้แหละวันอังคารนี่แหละ เพราะว่าหยุดปีใหม่มาตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกนะลูกหลาน ยี่สิบหกธันวา หยุด พวกพนักงานทุกแผนกที่มาสร้างเจดีย์หยุดหมด แล้วก็จะมาเริ่มทำงานวันที่สี่ วันที่สี่กลับมาวันที่ห้าทำงาน แต่ว่าวันที่ห้ากลับมาพอมาหลอมแหลมเนี่ยพนักงานนะ <laughs> คงจะมาวันนี้กับมั้งวันที่หกนะ ก็เริ่มแล้ว ก็คงจะงานมาลุ่มมาตุ้มไปจนถึงเมษาแล้วนะสงกรานต์พุทธจะมีการ หยุดหยุดอีกครั้งหนึ่ง จากนี้ไปก็คงจะทำงานแล้วทีนี้ แปลว่าเวลา สองปีนะลูกหลานศรัทธาญาติโยมนะ ปีเจ็ดศูนย์คิดว่าเสร็จได้ที่ปีหกเก้าเนี่ยก็คงจะ เสร็จเป็นบางส่วนนะ แต่ว่าจะให้เรียบร้อยก็คงจะปีเจ็ดศูนย์นะหลวงพ่อว่านะ ถ้าไม่มีอะไรมีไม่มีอุปสรรคไม่มี อะไรเข้ามา ขัดขวางนะ ถ้าไม่มีอะไรมาขัดขวางปีเจ็ดศูนย์คิดว่าน่าจะเสร็จได้พิพิธภัณฑ์ของเรานะ และก็พร้อมกันอีกทีนี้หลวงพ่อพูด อย่างอื่นก็พูดยาวมาแล้วนะเดี๋ยวนี้ก็มาประกาศ สิ่งที่สิ่งที่ไม่พึงปรารถนา <laughs> สิ่งที่ไม่ควรอยากไม่ควรจะได้รับรู้รับทราบแต่ก็ต้องจำเป็นต้องรับรู้รับทราบนะ อันนี้หลวงพ่อประกาศไปนี่ก็ เป็นการมันกว้างขวางนะลูกหลานศรัทธาญาติโยม เออนี่หลวงพ่อได้รับทราบข่าวเมื่อเช้าเนี่ยตอนบิณฑบาตนะ เออบอกว่าศรัทธาญาติโยมทาง อำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหาร เออบอกว่าครูบาฉลาดนะแต่เราหลวงพ่อเรียกว่าครูบาเซอร์นะเป็นหลานชายของหลวงพ่อนี่แหละ เป็นลูกพี่ชายใหญ่ บวชมาก็เกือบสามสิบพรรษาแล้วล่ะ อยู่ด้วยกันสององค์ อยู่ที่ก้น ถ้ำถ้ำกกสะพุง ถ้ำกกสะพุง นิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหาร แต่เมื่อเช้าในวัดกำลังจะออกมาบิณฑบาต มาล้มฟุบอยู่ที่ หน้าประตูกุฏิของตนเอง ก็ยังคลองผ้าอยู่นะ ยังคลองผ้าอยู่ แล้วก็ผ้าห่มก็ยังปกไหลอยู่ แล้วก็หมวกอยู่ในหัวก็ยังมีอยู่ แต่ล้มลงไป อาเจียนเป็นเขาดูดูแล้วเขาถ่ายมาให้ดูเหมือนกับเป็นเลือดนะ ไปเห็นก็ตายแล้วตัวนั่นโอ้ ครูบาเชอร์ครูบาฉลาดตายแล้วลูกหลานเลย ผู้ดูพอที่รู้จักมักคุ้นผู้ใดที่รู้จักมักคุ้นกันนั่น ไปหาไปเยี่ยมไปเยี่ยมไปจัดการไปจัดงานศพครูบาฉลาดนะจัดทายาทโยมลูกหลานนะพระเนรนะ หลวงพ่อก็มีแต่ประกาศให้ ได้รับรู้รับทราบแล้วเมื่อเช้าเนี่ยมรณภาพไปแล้วท่านฉลาดครูบาเซอร์นะ วันวัดถ้ำกกสะพุง บิณฑบาตบ้าน คำนางโอก อำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหาร ได้มรณภาพ ไปแล้วนะ ส่วนรายละเอียดยังค่อยว่ากันอีกทีหลังนะอันนี้เพียงแต่รับทราบ คร่าวๆไว้ก่อนประกาศให้ ญาติโกโหติกาศรัทธาญาติโยมที่รู้จักมักคุ้นกับ ครูบาฉลาด ให้รับรู้รับทราบ ผู้ที่จะไปก็ แต่ส่วนที่จะ ประชุมเพลิงเมื่อไหร่ อันนั้นก็คงไม่นานนะหลวงพ่อพอ หลวงพ่อก็คงจะเอา คงจะเขาก็คงจะฟังเสียงหลวงพ่อทั้งหมดนั่นแหละ แต่หลวงพ่อก็คงจะว่าเอาไว้ไม่นานนะลูกหลานนะ แล้วพอจะจะทำยังไงได้นะตายแล้วนะ จะเก็บไว้ทำ ปลาล้อ ปลาล้าปลาจมก็ไม่ได้หลวงตามหาบัวว่ากันนะตายแล้วก็เผาไม่เผาก็ฝังนะ จะวันก็ตายแล้วนะ ไปเก็บไว้ทำไมยาวนานนะ อันนี้หลวงพ่อก็คงจะ ดูดูแล้วคงจะไม่กี่วันนะลูกหลานนะแต่ถึงยังไงกันนะ มอบให้หลวงพ่อหน่อยนะกับคณะ เครือข่ายที่เป็นศิษย์ เครือข่ายของ สาขาของพวกเราเนี่ยละให้ช่วยๆกันไปดู ไปดูงาน ท่านฉลาด ข่าวนี้ตาข้าข่าวหน้าตาเอง มันมีตาของใครของเรานะ เอาตอนนี้รับพรนะศรัทธาญาติโยมเนอะ สัพพโรคาวินิมุตโต สัพพสันตาปวัตติโต สัพพเวรมติกันโต นิ บุโต จาตุ วังภาวาสัพพิติโย วิวัชชันตุสาภาโร โค วินัสสตุมาเต ภาวัตวันตารายโย สุขี อายุโก ภาวะอภิวาทนาสีลิส สานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏฐานติอายุวันโน สุขัง ปาลังอายุโดปราโดทิโร
วันนาโดปฏิภาณโน
โส ขัสสะดาตเมธาวีสุขังสุอาทิคัตติ อายุงดัตตวาพลังวานังสุขันจาปฏิภาณโด ดีคายุยาสวาโหติ ยาทายาทุปปาสติติภวตุสาพมังกาลัง
ราคันตุสัพพเทวตา
สามบาบุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวตุสาพมังกาลังราคันตุสัพพเทวตา สามบาธรรมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวตุสัพพมังกาลังราคันตุสัพพเทวตา สามบาสังขานุภาเวนะ สดาโสทิ ภาวันตุเต เอ่อวันพรุ่งนี้หลวงพ่อ เนี่ยหลวงพ่อเล็กที่มานั่งอยู่เลย ตรงณบ้านนาขามหลวงพ่อก็คงจะได้ไป ไปไปฉันไปผ้าป่าของหลวงพ่อเล็กก่อนนะวันพรุ่งนี้นะ เอ่อแล้วก็ส่วนไปจัดงานก็ให้ท่านหน่อยนะหน่อยนะ ล่วงหน้าไปก่อน ไปทำตรงทำเตาก่อน แต่หลวงพ่อเนี่ยจะไปงานผ้าป่า <laughs> จะทำโดม เอ่ออำเภอสังคมนะ เออไปทำโดมอยู่หลวงท่านฉลาดตายแล้วก็ตายแล้วอยากจะมาทำไงตายแล้วไปเวลาไหนก็ทันเวลานั้นตายแล้ว ให้ให้ให้ท่านหน่อยไป ไปจัดงานไปก่อตรงก่อเตาล่วงหน้าก่อนนะหน่อยนะ เดี๋ยวหลวงพ่อจะผมหลวงพ่อจะตามไปที่หลัง ไปตามวันไปวันพรุ่งนี้
ท่านสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนาของหลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสสโก ผ่านทาง Facebook และ YouTube นอกจากนี้ท่านยังสามารถติดตามรับฟัง และดาวน์โหลดพระธรรมเทศนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในรูปแบบ เอ็ม พี สาม และหนังสือ อีบุ๊ก รับฟังสถานีเสียงธรรมเพื่อประชาชน ร่วมทำบุญและติดตามข่าวสารจากทางวัดป่านาคำน้อย โดยการแอด Line Official ชื่อบัญชี แอดวัดป่านาคำน้อย และเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท วัดป่านาคำน้อย ดอท คอม สุดสูสัง ละพเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมได้ปัญญา